วันนี้เรามาปลูกทุเรียนข้างบ้าน ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ง่าย ไปดูกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะทำการขุดนะครับ เพื่อทำการ ปลูกทุเรียนนะครับ ขุดเตรียมหลุมนะครับ ทำการปลูกทุเรียน หลังจากนั้นเราก็เอาทุเรียนนะครับ ทุเรียนที่เราเอามาปลูกเป็นทุเรียนเข่งนะครับผม เราจะนำมาปลูกนะครับ เราเลือกต้นที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ทำการเอาตะกร้าออกนะครับ เมื่อเอาตะกร้าออกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการยกนะครับ เพื่อทำการลงหลุมที่เราทำการขุดนะครับ ก่อนที่จะทำการ ลงหลุมนะครับ เราจะทำการราดน้ำยาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการยกลงเลยนะครับ ยกลงเสร็จเรียบร้อยก็ทำการนะครับ ยึดนะครับให้ตรงนะครับ แล้วก็ทำการกลบนะครับ ให้พอดีนะครับ ให้ดินไม่เกินนะครับ ในส่วนของโคนต้นทุเรียนนะครับ ตอนนี้ทำการกลบนะครับ แล้วก็ทำการเหยียบให้แน่นนะครับ ด้วยนะครับ เราจะไม่ทำการถมดินให้เกินโคนต้นของทุเรียนนะครับ ของดินเก่านะครับ ผมให้เสมอกันก็เพียงพอครับ เพราะว่าต้นทุเรียนจะเป็นรากอากาศนะครับผม ทำการเหยียบบริเวณข้างๆให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันการยุบตัวของดินนะครับ ในส่วนของทุเรียนที่เราปลูกนะครับ เราทำการยก เราทำการยกโคกขึ้นมานะครับ สูงประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับผม
ที่ทำการปลูกนะครับ วันนี้ครบนะครับ
วันนี้เราทำการปลูกทุเรียนนะครับ
ต้นนะครับ
ทั้งหมดนะครับ สี่ต้นนะครับ ทำระบบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำเพิ่มเติมนะครับ เราจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ชมนะครับ ในส่วนของต้นทุเรียนของเรานะครับที่ทำการปลูกครับขอบคุณมากครับ
อยู่ข้างๆบ้านนะครับตรงห้องแถวนะครับ